น้องนอนไม่หลับ หัวใจมันกระสับกระส่ายเหมือนคนไม่บายใจหายมาหลายสิบคืนหลับตาฝันไปไม่ต้องกระใจแล้วมีคนเอาปืน มายืนมายืน เอาปืนจ้องจะยิงตรงนั้น ปืนจ้องจะยิงตรงเนี้ย มาจ้องปืนนะแล้วเล็งตรงนั้นมาจ้องปืนนะแล้วเล็งตรงเนี้ยว้ายหนูก็ตกใจตื่น น้องนอนงุนงิด มันคิดอะไรไม่รู้ เห็นเรื่องไร้ชู้ ที่ไม่เคยรู้เคยเห็น เผลอหลับไปครู่ฝันเห็นตัวเป็นๆมันมารัดมาเค้น
เจ๊ จะตกใจทำไมนะไม่ชินกูอีกเหรอ มึงไม่เข้ามาว่าอีเพนเค้ก เจ๊หนูเข้าไม่ได้
สงสัยเจ้าที่แรง
มันเกี่ยวอะไรกับเจ้าที่ให้เจ๊มึงแค่เปิดประตูกูเข้าได้แล้วเนี่ย
อ้าวเหรอ
ทำท่าแล้วจะฉกตรงนั้น แล้วทำท่าแล้วจะฉกตรงเนี้ย ทำท่าแล้วจะกัดตรงนั้น แล้วทำท่าแล้วจะกัดตรงเนี้ยว้ายมันก็ตกใจตื่น น้องนอนไม่หลับ หัวใจมันกระสับกระส่ายน้องนอนไม่ได้ ร่างกายอ่อนเพลียเต็มที่ คนตาหลับไป ฝันตกกระใจทุกที หนูฝันเห็นผี
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일.
ทำตาแล้วจะจับตรงนั้น ทำตาแล้วจะจับตรงเนี้ย ทำตาแล้วจะบีบตรงนั้น แล้วทำตาแล้วจะบีบตรงเนี้ยว้ายหนูก็ตกใจตื่น น้องนอนไม่หลับ น้องนอนไม่หลับไม่หลั ร่างกายไม่ไหวเหนื่อยใจเพลียพลับหลับตา หลับตาเห็นหมอ รูปหล่อถือเข็มเดินมา แล้วเขาเอาเข็มมาฉีดยา ทำตาแล้วจะฉีดตรงนั้น แล้วทำตาแล้วจะฉีดตรงเนี้ย ทำตาแล้วจะจิ้มตรงนั้น ทำตาแล้วจะจิ้มตรงเนี้ยว้ายลูกกระตกใจตื้อ
ต้นตระกูลของแม่หมอนั้นอยู่ที่เมืองมอตามะใกล้กับเมืองมอลาเมืองซึ่งเป็นลูกของยายหลังของน้าแต่เป็นป้าของกูว่ากันจริงๆแล้วกูก็มีชื่อพม่าเหมือนกันนะตอนที่อยู่เมืองมอลาเมือง
พอเถอะอีสัตว์
นั่นแหละชื่อพม่ากู
ว้ายลูกกระตกใจตื้อ